ทุกคนล้วนมีจุดเริ่มต้นของตัวเอง บางคนเริ่มจากความรัก บางคนเริ่มจากโอกาส แต่ผู้หญิงคนนี้เริ่มจากคำว่า ไม่ต้องเกิดมาก็ได้ เธอเกิดในบ้านที่ไม่มีใครยินดี โตในที่ที่ไม่มีใครมองเห็น และเมื่อยังไม่ทันได้โตเต็มวัย เธอก็ถูกผลักออกมาสู่โลกกว้าง ด้วยมือเปล่า และหัวใจที่ไม่มีใครปกป้อง ชีวิตพาเธอไปอยู่หลังร้านอาหาร ขัดห้องน้ำ ถูพื้น หุงข้าว ซักผ้า ได้เงินวันละร้อยแปดสิบ และคำด่าฟรีๆตลอดทั้งวัน แต่ในคืนหนึ่ง ขณะนั่งล้างจานกองใหญ่ ลูกสาวของเธอถามขึ้นมาว่า แม่เคยฝันอยากเป็นอะไรไหม คำถามธรรมดาธรรมดาที่กลายเป็นจุดเปลี่ยนของทั้งชีวิต นี่คือนิทานชีวิตของแม่บ้านที่ไม่มีบ้าน แต่มีหัวใจ เธอไม่มีบ้านหลังใหญ่ ไม่มีปริญญา ไม่มีใครหนุนหลัง แต่เธอมีบางอย่างที่เปลี่ยนชีวิตเธอได้จริง และคุณอาจมีสิ่งนั้นอยู่ในตัว โดยไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำ บ้านหลังนั้นไม่เคยเป็นที่สำหรับเธอ ไม่เคยมีเสียงหัวเราะ หรือคำว่ายินดีต้อนรับ มีแต่ความเงียบงันและสายตาที่เย็นชา ตั้งแต่เด็กอ้อยรู้สึกตัวว่าเธอไม่เหมือนคนอื่น คำพูดที่ว่า อย่าให้เห็นหน้า หรือไปให้พ้น เป็นเหมือนเสียงสะท้อนที่ติดหูตลอดเวลา แม่ของเธอไม่เคยกอด ไม่เคยบอกว่ารัก มีแต่เสียงด่าและสายตาที่แสนเย็นยะเยือก วันหนึ่งที่เธอเพิ่งอายุได้แค่ สิบสาม ปี แม่สั่งให้เธอเก็บของออกจากบ้าน ไปให้พ้นหน้าฉันเสียที เสียงแม่กระชากเสียงแหบพร่า อ้อยหยิบกระเป๋าผ้าใบเก่าๆของเธอ ไม่มีอะไรอยู่ในนั้นมากไปกว่าชุดนักเรียนเก่าและความฝันที่เลือนราง คืนวันนั้น อ้อยนอนหลับอยู่ใต้สะพาน เสียงรถและแสงไฟสลัวทำให้เธอรู้สึกเหมือนโลกนี้ไม่เคยให้ที่พักใดๆ น้ำตาไหลรินเป็นเพื่อนเดียวในคืนนั้น แต่เธอไม่เคยร้องขอใคร แม้แต่เพียงคำปลอบโยน วันต่อมาเธอไปทำงานหลังร้านอาหารแห่งหนึ่ง ที่นั่นมีแต่ความเหนื่อยล้าและความโดดเดี่ยว ไม่มีใครถามว่าเธออยากเป็นอะไร มีแต่เสียงสั่งงานและคำด่าที่ไม่เคยหยุด แต่ในใจลึกๆของอ้อยยังมีเปลวไฟเล็กๆที่ไม่เคยดับ ไฟที่ทำให้เธอยังยืนหยัดได้ในทุกวัน หลังจากวันนั้น อ้อยก็เริ่มชีวิตใหม่ในห้องครัวหลังร้านอาหารเล็กๆแห่งหนึ่ง ที่ซึ่งความเหนื่อยล้าและความโดดเดี่ยวกลายเป็นเพื่อนร่วมทางประจำตัว ทุกเช้าเธอตื่นแต่เช้าตรู่ ล้างจาน กวาดพื้น ถูโต๊ะ แม้ร่างกายจะอ่อนล้าเพียงใด แต่เสียงสั่งงานและคำด่าก็ไม่เคยขาดสาย เจ้านายที่ไม่มีความเห็นใจ คอยจ้องจับผิดทุกอย่างที่เธอทำ คำพูดที่แหลมคมเหมือนมีดคมกรีดใจ ทำให้อ้อยรู้สึกเหมือนไม่เคยเป็นคนสำคัญ แต่ยังไม่เท่ากับความรู้สึกเมื่อถูกมองเป็นแค่เครื่องจักร ไม่มีใครถามไถ่ ไม่มีใครเห็นหัวใจที่สู้ของเธอ คืนหนึ่ง เมื่ออ้อยทำงานจนดึก น้ำตาก็ไหลออกมาโดยไม่รู้ตัว ไม่มีใครเห็น ไม่มีใครเข้าใจ แต่เสียงเล็กๆในใจบอกเธอว่า อย่ายอมแพ้ อย่ายอมให้ความเจ็บช้ำนำทาง และในความมืดมิดนั้น มีเสียงเล็กๆอีกเสียงหนึ่งดังขึ้น เสียงของลูกสาวเธอ แม่ แม่เคยฝันอยากเป็นอะไรไหม คำถามนั้นเหมือนแสงสว่างเล็กๆ ที่เริ่มส่องเข้ามาในความมืด หลังจากที่ลูกสาวถามคำถามนั้น อ้อยนั่งนิ่งอยู่ข้างเตาถ่านเก่าๆที่มุมครัว ไฟเล็กๆ ค่อยๆลุกโชน เหมือนกับความทรงจำที่เริ่มโผล่ขึ้นมาในใจ แม่เคยอยากเป็นอะไรหรอ คำถามของลูกสาวดังก้องอยู่ในหัว เธอเงยหน้าขึ้น มองไปที่เปลวไฟที่สั่นไหว แล้วน้ำตาก็ไหลรินอย่างเงียบๆ เมื่อก่อนเธอเคยมีความฝัน ความฝันที่ใครๆก็พูดว่าไกลเกินเอื้อม เธอเคยอยากเป็นครู อยากสอนหนังสือให้เด็กๆ อยากให้ลูกสาวได้เรียนในโรงเรียนดีๆ ไม่ต้องมาเจออย่างที่แม่เจอ แต่ความฝันนั้นถูกพรากด้วยความจริงอันโหดร้าย เธอต้องลาออกจากโรงเรียนตอนม สาม เพราะท้องโดยไม่มีใครรับผิดชอบ ถูกผลักให้ออกจากบ้าน และต้องสู้ชีวิตด้วยตัวเองตั้งแต่นั้นมา เตาถ่านนั้นเป็นเพียงก้อนถ่านธรรมดา แต่ในคืนวันนี้มันกลายเป็นสัญลักษณ์ของความอบอุ่น และความหวังที่ยังไม่มอดดับ อ้อยเช็ดน้ำตาและสัญญากับตัวเองว่า แม้จะเจ็บปวดเพียงใด เธอจะไม่ปล่อยให้ความฝันตายไปกับเตาถ่านก้อนนี้ วันต่อมา อ้อยตื่นแต่เช้า เตรียมตัวออกไปเก็บขยะขายเพื่อหาเงินเลี้ยงลูก ถุงใบใหญ่ในมือไม่ใช่แค่ขยะธรรมดา แต่คือขุมทรัพย์ของชีวิตเธอ บนถนนที่วุ่นวาย เธอเดินไปเรื่อยๆ เก็บขวดพลาสติก ขวดน้ำ ขวดแก้ว สิ่งที่คนอื่นมองข้าม สำหรับอ้อยคือโอกาสและความหวัง แม้จะเหนื่อยและสกปรก แต่รอยยิ้มของลูกสาวคือแรงผลักดันที่ทำให้เธอก้าวต่อไป ทุกขวดที่เก็บได้คือเงินที่ช่วยให้ลูกได้กินข้าวสักมื้อ และได้ไปโรงเรียนสักวัน ชีวิตที่แสนยากลำบากไม่ได้หยุดเธอไว้ แต่กลับทำให้หัวใจเธอแข็งแกร่งขึ้น ในขณะที่คนอื่นอาจเห็นขยะเป็นของไร้ค่า สำหรับอ้อยมันคือขุมทรัพย์ที่แม้ไม่หรูหรา แต่เต็มไปด้วยความหมาย วันหนึ่ง โอกาสที่ไม่คาดคิดก็มาถึง มูลนิธิหนึ่งได้เชิญอ้อยไปร่วมพูดในงานเล็กๆของชุมชน งานที่คนมากมายมารวมตัวกัน เพื่อแลกเปลี่ยนเรื่องราวชีวิตและแรงบันดาลใจ อ้อยยืนอยู่บนเวที ใจเต้นแรงแต่ตั้งมั่น เธอเล่าถึงชีวิตที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวด แต่ก็ไม่ลืมที่จะบอกถึงความหวังที่ยังคงลุกโชนอยู่ในใจ คำพูดของเธอกลายเป็นแรงกระตุ้นให้คนรอบข้าง หลายคนลุกขึ้นปรบมือด้วยน้ำตาแห่งความซาบซึ้ง วันนั้นแม่บ้านคนหนึ่งที่ไม่มีบ้าน ไม่มีปริญญา กลายเป็นแรงบันดาลใจที่ไม่มีใครคาดคิด เธอรู้ว่าชีวิตยังไม่ง่าย แต่การได้ยืนตรงนั้นทำให้เธอรู้ว่า ความฝันของเธออาจไม่ได้ไกลเกินเอื้อมอย่างที่คิด หลังจากวันนั้น บางอย่างในตัวอ้อยก็เปลี่ยนไป เธอยังเป็นแม่บ้านคนเดิม ยังล้างจาน ถูพื้น และเก็บขวดขายเหมือนเดิม แต่ในหัวใจมันเริ่มมีเสียงใหม่เกิดขึ้น เสียงที่เธอลืมไปนานแล้ว ฉันอยากกลับไปเรียนหนังสือ แม้จะอายุมากกว่าใครในห้อง แม้ต้องแอบเรียนตอนลูกหลับ แม้บางครั้งต้องนั่งทบทวนบทเรียนใต้ไฟสลัว อ้อยก็ไม่เคยคิดจะถอย เธอสมัครเรียนเทียบวุฒิการศึกษาผู้ใหญ่ ใช้เงินจากขยะและค่าแรงวันละร้อยแปดสิบ ค่อยๆจ่ายค่าหนังสือ ค่าชุด และค่าเดินทาง มีหลายครั้งที่เหนื่อยจนร้องไห้ หลายครั้งที่อยากเลิก เพราะรู้สึกแก่เกินไป แต่ทุกครั้งที่มองหน้าลูก เธอก็ได้คำตอบเดิมเสมอ แม่ต้องทำให้ได้ และในที่สุด วันหนึ่ง เธอก็ถือใบวุฒิในมือ ไม่ใช่แค่กระดาษธรรมดา แต่มันคือหลักฐาน ว่าแม้ชีวิตจะพาเรามาไกลแค่ไหน ความฝันก็ไม่เคยหมดอายุ หลังจากได้วุฒิการศึกษาครั้งแรกในชีวิต อ้อยเริ่มเชื่อในตัวเองมากขึ้น เธอไม่ได้ฝันไกลถึงการมีบ้านใหญ่หรือรถหรู แต่ฝันเล็กๆของเธอคือการมีร้านข้าวแกงเล็กๆข้างทาง ร้านที่สะอาด อาหารอร่อย และมีที่ให้ลูกสาวนั่งอ่านหนังสือ เธอเริ่มเก็บเงินทีละนิด จากการรับจ้างพิเศษ ล้างจานตอนเย็น ขัดพื้นเพิ่มในวันหยุด แม้จะเหนื่อยแทบขาดใจ แต่ในหัวของเธอเต็มไปด้วยเมนูและชื่อร้านที่เธออยากติดไว้หน้าร้าน ครัวของแม่ ข้าวแกงบ้านๆที่ทำด้วยหัวใจ คนรอบตัวบางคนหัวเราะ บางคนมองว่าเพ้อเจ้อ แต่เธอไม่โกรธ เพราะเธอเคยหัวเราะคนอื่นไว้ ในตอนที่ตัวเองไม่กล้าฝันเช่นกัน ลูกสาวของเธอเริ่มโต เริ่มเข้าใจว่าแม่เหนื่อยแค่ไหน แล้ววันหนึ่ง ในตอนที่อ้อยเหนื่อยจนแทบลุกไม่ไหว ลูกสาวเดินเข้ามาหา แล้วกอดเธอแน่นๆ หนูจะช่วยแม่ทำร้านนะ หนูจะเรียนเก่งๆ แล้วมาเขียนเมนูให้แม่ แค่นั้นเอง น้ำตาที่เคยไหลจากความเจ็บ กลับไหลจากความอบอุ่นเป็นครั้งแรกในรอบหลายปี และนั่นคือรอยยิ้มที่ไม่ได้มาจากการหัวเราะ แต่มาจากคำว่า เราเหลือกันอยู่สองคนก็พอแล้ว หลังจากตั้งใจเก็บเงินมานานหลายเดือน อ้อยเริ่มวางแผนจะเปิดร้านเล็กๆ ข้างทางจริงๆ เธอหาทำเลเงียบๆหน้าแฟลตเก่า ยืมโต๊ะพับจากเพื่อนบ้าน ใช้เตาแก๊สมือสอง และหม้อเก่าที่แม่บ้านอีกคนให้มา ทุกอย่างดูเล็กมาก แต่ในหัวใจของเธอมันคือใหญ่ที่สุดในชีวิต วันแรกของการเปิดร้าน ไม่มีลูกค้าเลยแม้แต่คนเดียว อ้อยนั่งก้มหน้าเขี่ยข้าวในหม้อ ไม่กล้าร้องไห้ แต่ก็ไม่รู้จะยิ้มทำไม กระทั่งเย็นวันนั้น มีชายชราเดินผ่านมาพร้อมรองเท้าแตะขาดขาดๆเขาหยุดยืนดูแล้วถามเพียงคำเดียว แม่ค้าเหลือข้าวไหม อ้อยรีบลุกขึ้น ยิ้มทันทีทั้งที่ในหม้อยังเต็ม เธอตักข้าวแถมกลับให้มากกว่าที่คิด เขานั่งกินเงียบๆ เหมือนคนไม่มีใครพูดด้วยมานาน ก่อนจะลุกขึ้น เขาพูดเบาๆว่า ข้าวแกงอร่อยที่สุดที่ฉันเคยกินมา แล้วเดินจากไปช้าๆ อ้อยไม่รู้เลยว่าชายชราที่เธอเรียกว่าลุงคนนั้น เป็นอดีตเชฟร้านอาหารดัง ที่วันนี้เลือกจะอยู่เงียบๆแบบคนธรรมดา และวันรุ่งขึ้นมีลูกค้าแปลกหน้ามากินข้าวเต็มโต๊ะ บางคนบอกว่า ลุงบอกให้มาลองข้าวร้านนี้ บางคนบอกว่าเห็นแชร์ในเพจชุมชนเรื่องร้านข้าวแกงดีๆ อ้อยแทบไม่เชื่อสายตา ร้านเล็กๆ ที่ไม่มีแม้ป้ายไฟ กลายเป็นร้านที่มีคนต่อคิว เพราะแค่คนคนหนึ่งเห็นคุณค่าและตั้งใจบอกต่อ บางทีโอกาสก็ไม่ได้มาในรถหรูหรือรองเท้าหนังแพงๆ แต่มาในรูปของลุงคนหนึ่งที่ใส่รองเท้าแตะขาดขาดๆแล้วบอกว่าอร่อยดีนะ ด้วยรอยยิ้มจริงใจ หลังจากวันนั้น ร้านของอ้อยเริ่มมีลูกค้ามากขึ้นทุกวัน จากโต๊ะพับตัวเดียวกลายเป็นสามตัว จากหม้อใบเก่ากลายเป็นสองใบ แต่สิ่งที่ไม่เคยเปลี่ยนคือหัวใจที่เธอใส่ลงไปในทุกจาน ลูกค้าหลายคนเริ่มคุ้นหน้า บางคนมาทุกวัน บางคนไม่พูดมาก แค่ยกนิ้วให้แล้วนั่งกินเงียบๆ แต่ทุกคนรู้สึกได้ว่า ข้าวแกงร้านนี้ไม่เหมือนร้านอื่น มีนักเรียนบางคนเดินมากับแม่ มีพนักงานขับวิน พนักงานกวาดถนน แม้กระทั่งคนเร่ร่อน ก็ยังนั่งขอบฟุตบาทหน้าโต๊ะ แล้วได้รับถุงข้าวฟรีจากมือของอ้อยเสมอ มีคนถ่ายคลิปเธอลงในโซเชียล ในคลิป เธอยิ้มทั้งที่เหงื่อซึม ยื่นถุงข้าวให้คนไม่มีเงิน พร้อมพูดเบาๆ กินก่อน แล้ววันไหนพอมีค่อยกลับมานะลูก คลิปนั้นไม่ดังทันที แต่กลับถูกแชร์ไปเรื่อยๆ อย่างเงียบๆ จากชุมชนสู่เพจท้องถิ่น จากเพจเล็กสู่เพจใหญ่ และในคืนหนึ่ง มีข้อความทักเข้ามาจากรายการโทรทัศน์ชื่อดัง คุณอ้อยใช่ไหมครับ เราอยากนำเรื่องของคุณไปเล่าให้คนทั้งประเทศฟัง อ้อยอ่านแล้วเงียบ ใจเต้นแรง เธอไม่เคยคิดเลยว่า ชีวิตธรรมดาธรรมดาของแม่บ้านคนหนึ่ง จะมีใครอยากฟัง แต่ลูกสาวเธอบอกว่า แม่ลองดูไหม บางทีคนอื่นอาจจะกำลังรอฟังเรื่องของแม่อยู่ เธอมองหน้าลูกแล้วพยักหน้าทั้งน้ำตา ในใจของอ้อยรู้ดีว่า เธอไม่ได้ทำร้านนี้ให้ตัวเอง เธอทำมันเพื่อสอนให้ลูกสาวรู้ว่า คนที่ไม่มีอะไรก็ยังเลือกจะเป็นคนดีได้ ไม่นานหลังจากนั้น เรื่องราวของอ้อยก็ปรากฏในรายการโทรทัศน์ช่วงไพรม์ไทม์ภาพแม่บ้านตัวเล็กๆ ที่เคยล้างจานหลังร้าน นั่งอยู่บนโซฟาหน้ากล้องท่ามกลางแสงไฟ เล่าเรื่องชีวิตที่ไม่มีอะไร แต่เต็มไปด้วยหัวใจ คนดูเงียบ เงียบจนได้ยินเสียงลมหายใจของตัวเอง และบางคนน้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัว หลังจากรายการออกอากาศ ร้านของอ้อยกลายเป็นจุดหมายของใครหลายคน คนจากต่างจังหวัดก็แวะมา เด็กนักเรียนมาเขียนรายงาน แม่ค้าด้วยกันแวะมาขอจับมือ มีคนมอบเงินช่วยเหลือ มีแบรนด์เสนอของใช้ แต่สิ่งที่อ้อยยินดีรับมากที่สุด คือข้อความจากคนที่เธอไม่รู้จักเลย ข้อความที่เขียนว่า ขอบคุณที่เล่าเรื่องนี้นะคะ พี่ทำให้หนูไม่คิดสั้นในคืนนั้น อ้อยอ่านแล้วเงียบ เธอไม่รู้จะตอบว่าอะไร แค่รู้ว่า การที่เธอไม่ยอมแพ้ในวันนั้น อาจช่วยให้ใครอีกคน ไม่ยอมแพ้ในวันนี้เช่นกัน ร้านของเธอยังเล็กเหมือนเดิม ยังมีแค่โต๊ะพับและหม้อใบเดิม แต่หัวใจของเธอใหญ่ขึ้น และเธอเริ่มเข้าใจแล้วว่า บางคนอาจมีชีวิตเพื่อหาเงิน แต่อ้อยมีชีวิตเพื่อเปลี่ยนใจคน เช้าวันนั้น อากาศอบอุ่นกว่าทุกวัน ร้านข้าวแกงของอ้อยยังคงเปิดตามปกติ กลิ่นต้มจืดลอยคลุ้งไปทั่วซอย มีคนรอต่อแถว บางคนยกมือไหว้ บางคนบอกลูกว่า นี่คือแม่บ้านที่เคยเห็นในทีวีไงลูก อ้อยยิ้มตอบทุกคน แม้จะยังเขินๆ แต่ในใจเธออิ่มกว่าทุกมื้อที่ผ่านมา กระทั่งเย็นวันนั้น เธอกำลังล้างถ้วยชามหลังร้าน ลูกสาวเธอเดินมาหา พร้อมซองจดหมายในมือ แม่มีจดหมายมาให้ อ้อยเปิดซองนั้นด้วยความสงสัย ข้างในคือผลตรวจร่างกายจากโรงพยาบาล ที่เธอเคยไปตรวจไว้ เพราะปวดหัวเรื้อรังหลายเดือน ตัวหนังสือบรรทัดนั้นทำให้เธอเงียบไปนาน ตรวจพบก้อนเนื้อในสมองต้องรักษาโดยด่วน อ้อยวางกระดาษลงช้าๆ เหมือนทั้งโลกหยุดเคลื่อนไหว ไม่มีน้ำตา ไม่มีเสียง มีเพียงลมหายใจที่เบาลงทีละนิด คืนนั้นเธอนั่งมองหน้าลูกสาว ไม่พูดอะไร แค่ลูบผมเธอเบาๆ แล้วพูดเพียงคำเดียว ถ้าวันหนึ่งแม่ไม่อยู่ หนูต้องอยู่ให้ได้ เข้าใจไหม ลูกสาวเธอไม่ตอบ แต่กอดแม่แน่นจนตัวสั่น อ้อยไม่เคยกลัวความตาย เธอกลัวเพียงอย่างเดียว กลัวไม่มีใครดูแลความฝันของลูกต่อจากเธอ หลายเดือนถัดมา อ้อยเริ่มรักษาตัว ลูกสาวเธอช่วยขายข้าวแทนแม่ในบางวัน ร้านยังคงเปิด แม้เจ้าของร้านจะนอนรักษาตัวอยู่ที่บ้าน แล้ววันหนึ่ง ลูกสาวเธอยืนอยู่หน้าเตา พูดกับลูกค้าว่า วันนี้แม่ไม่สบายค่ะ แต่แม่ฝากบอกว่า ข้าวหมูทอดวันนี้ใส่ใจเป็นพิเศษนะคะ ลูกค้าหลายคนยิ้ม บางคนยกมือไหว้ บางคนช่วยล้างจานโดยไม่ขอค่าจ้าง โลกใบเดิมที่เคยโหดร้ายกับแม่บ้านคนหนึ่งกำลังค่อยๆ อ่อนโยนลง เพราะความดีของเธอ ที่ไม่ได้แค่เปลี่ยนชีวิตตัวเอง แต่ปลุกหัวใจของอีกหลายร้อยชีวิตให้ไม่ยอมแพ้เหมือนกัน ไม่มีชีวิตไหนเกิดมา perfect แต่ทุกชีวิตสามารถเลือกที่จะลุกขึ้นได้ แม้จะลุกด้วยมือเปล่า แม้จะลุกท่ามกลางคำดูถูก ขอแค่ไม่ยอมแพ้ คุณก็อาจเป็นแรงบันดาลใจของใครอีกหลายคน โดยที่ไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำ